กลับมาซ่ากันต่อกับรายการเกมกำแพงซ่านะครับตอนนี้เราได้แชมป์แล้วคือทีมสีน้ำเงินใครจะเชื่อครับว่าแชมป์นี้ได้มาเพราะว่าเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะฮะในรอบนี้กับกำแพงโบนัสของทีมสีน้ำเงินถ้าสมมุติว่าทีมสีน้ำเงินนะครับผ่านกำแพงนี้ไปได้ Nature Gift มอบให้เพิ่มไปอีก หนึ่งหมื่น บาท ในฐานะที่ว่าวันนี้คุณนกมารายการเกมกำแพงซ่าครั้งแรกนะครับผมก็เลยจะ หาตัวช่วยหาอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้ฝ่าฟันกำแพงนี้ให้มันง่ายขึ้น ไปพบกับอุปกรณ์กันเลย โอ้โห เราจะให้ หมีน้อยน่ารักที่เหมาะกับทีมสีน้ำเงินนะฮะ
นี่ดีนะนี่พ่อหมีป่ะครับเนี่ย
พ่อหมีนี่พ่อนี่แม่นี่ลูก เลือกกันครับใครจะตัวไหนครับคุณนก
นี่ผมตัวเบลเลอร์เลย เอานี่นะ
เฮ้ยเฮ้ย ให้คุณนกคุณนกตัวเล็กๆน่ารัก
ไปสิ
ใครตัวใหญ่
ผมว่าไม่รอด
ตัวใหญ่ กติกาในการเล่นเกมเกมนี้นะครับ เมื่อผ้าม่านเปิดแล้วให้ดูรูปร่าง บนกำแพงนั้นให้ดีนะครับว่าหมีตัวไหนจะอยู่ในตำแหน่งไหนของกำแพง ให้เรา พาหมีของเราผ่านพ้นกำแพงนั้นไปให้ได้โดยที่หมีต้องอยู่กับเราและไม่ตกน้ำด้วยนะครับถึงจะได้ หนึ่งหมื่น จาก Nature Gift นี้ไป พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
ตกเขาตัวใหญ่นี่แหละ
พร้อมนะ
ครับผม
มาลุ้นกันครับทีมสีน้ำเงิน ถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
มาดูจุดจบของทีมสีน้ำเงินช้าช้าชัดๆกันอีกครั้งครับคุณนกของเราครับเห็นกำแพงก็รีบวิ่งไปประจำที่ครับแต่แม่ดูสิครับขนาดกลัวยังน่ารักสักขนาดนี้ <laughs> แต่กำแพงซ่าของเราไม่เคยปราณีใครครับโอ้โหชนคุณนกของเราและคุณบองร่วงลงน้ำไปแบบไม่เป็นท่าครับ หล่นน้ำขนาดนี้อดได้โบนัสของเราไปนะจ๊ะคราวหน้ากลับมาใหม่นะ
ความจริงเนี่ยเราทุกคนเนี่ย ในการเล่นกำแพงโบนัสเมื่อสักครู่นี้ต้องเข้าไปที่รูปหมีตัวใหญ่ ทุกคนต้องพุ่งไปที่หมีตัวใหญ่มันต้องใช้ความคิดความสามัคคีช่วยกันในทีมอ้าวไม่เป็นไรสรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงินนะครับร่วงไม่สามารถคว้าโบนัสจาก Nature Gift ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับที่มาร่วมซ่ากับเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
และสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับแหมชมรายการแบบมันๆแบบนี้นะครับแน่นอนความสนุกสนานที่มีมาตั้งแต่ต้นรายการนะครับ Nature Gift รวมถึงใครที่ชมรายการแล้วอยากจะมาเล่นกำแพงมาซ่าแบบนี้นะครับสมัครเข้ามาเล่นเกมได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับหรือว่าเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนต่อไปกำแพงซ่าของเราโหดสุดๆแล้วพวกเขาจะรับมือกันได้ไหมเนี่ย รับได้ก็รอดรับไม่ได้ก็ต้องร่วงแม่แล้วกลับมาเจอกันครับ